อยากได้วิดีโอใน TikTok มาทำเป็นวอลเปเปอร์ให้กับโทรศัพท์ตัวเอง ต้องทำยังไง ต้องใช้แอปอะไร ไปดูกันครับ สวัสดีครับ สำหรับวิดีโอนี้ ผมจะมา แนะนำแอปดีๆที่ จะเอาวิดีโอใน TikTok มาเป็นวอลเปเปอร์ ในหน้าจอโทรศัพท์ของเราวิดีโอของผมตรงเนี้ย ครับผม อันนี้ผมก็เอามาจากใน TikTok ขั้นแรกเลยให้เราเข้าไปใน Google Play Store อันนี้ผมขอบอกก่อนเลยว่าเป็นสำหรับของ Android นะครับ เพราะว่าผมใช้ Android อยู่ และไม่เคยใช้ iOS ก็เลยแนะนำเป็นมือถือ Android ครับผม เข้าไปใน Google Play Store แล้วให้ทุกคน พิมพ์คำว่ารูปไลฟ์ ของ TikTok พิมพ์เลยครับ รูปไลฟ์ครับเปลี่ยนภาษาอังกฤษ LIVE รูปไลฟ์ของ TikTok ครับผม อันนี้ก็ขึ้นมาแล้วครับ รูปไลฟ์ของ TikTok กดเข้าไปเลยครับ ก็จะเจอแอปตรงนี้ครับ แอป TikTok Wallpaper อันนี้ผมโหลดไปแล้วครับ เมื่อเรา กดเปิดหน้าตาข้างในก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ ให้เขาจะให้เราเข้าไปตั้งค่ารูปไลฟ์ อันนี้ยังไม่ได้โหลดมาก็คือไม่มีรูปอะไรครับผม เรามาเข้าในแอป TikTok กันเลย ครับ เข้าในแอป TikTok กันเลย เมื่อเข้ามาในแอป TikTok แล้ว เดี๋ยวผมจะเข้าไปในโปรไฟล์ของผม แล้วก็เลือก เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นวิดีโอ ที่เป็นกระป๋อง XS ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเปิดดูก่อนว่าเป็นวิดีโอนี้ เราก็เปิดวิดีโอมาแล้ว แล้วให้ทุกคนไปกดที่ปุ่มแชร์ครับ หรือว่าปุ่มเป็นจุด3จุดตรงนี้ครับ แล้วมาดูที่ข้างล่างสุดครับ ให้ทุกคนเลื่อนไป แล้วเจอจะเป็น จุดประกลมๆนะครับ ที่เขาเขียนว่า Live Photo ให้ทุกคนกด แล้วแอปจะโหลด วิดีโอหรือว่าโหลดรูปภาพโหลด photo นะครับ อันนี้เมื่อกี้ผมกดไปแล้วมันจะหยุดอยู่แป๊บหนึ่ง ครับผม อันนี้เมื่อผมโหลดไปแล้ว แอปก็จะตั้งค่าเป็น วอลเปเปอร์ของเราเลย นี่ครับ มาแล้ว วิดีโอใน TikTok ก็จะมาอยู่เป็นวอลเปเปอร์ ให้กับ โทรศัพท์ของเรา หรือบางเครื่องมันอาจจะถามว่า ต้องการตั้งค่าเป็นอะไร ให้เรากดไปที่วอลเปเปอร์ แล้วมันจะมีเป็นหน้าต่างให้เลือก ให้เราดูว่า ต้องการเป็นภาพแบบไหนอะไร ก็ให้ทุกคนติ๊กไปดูครับ ถ้าทุกคนเห็นว่า มีสาระหรือว่าทุกคนชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของผมให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ